โอ้ย
ว่าอย่างว่าควาย
ซอยซอยซอย
สวัสดีครับก้าวที่อาร์ Channel ครับมื้อนี้ มื้อนี้มา
โอ้ย
ขุดหลุม
สร้างยังวะ
ล้อมเสาเด้อ
โซ่ภาพภาพภาพเร็ว
สร้าง สร้างถึงเดียวเลย
โอ้ มื้อนี้ก็ถึก
คันแดนนี่คันแดนนี่พ่อจะล่าหนีอยู่ได้ป่ะนี่
ถึกใจอยู่ครับว่า บ่ายสามแต่ว่า ไอ้ บดไหมครับ อืม มีแห้งปะ
นี่ฮะอากาศดี
อากาศดีเนาะ
จ้า
อันนี้กับพี่สาวผมครับนี่เรามาซอย
โอ้ยสามตัวลอยคนนี้เนี่ยโอ้แมนเออ
คุณอะอืม เอาจักอันเป็กหนึ่งกับพ่อละเนาะ
เออเป็กหนึ่งกับพ่อละ พูดนะ
นี่ครับ
หน้าตาเป็นเป็กไปได้อยู่
นี่ เอาอันอีพอเราเอาแมคโครมา จ้างแมคโครมา เฮ็ดคลองไส้ไก่ครับ มองพูนครับ โซลาร์เซลล์ ตอนนี้บดครับน้ำอะไร อืม เป็นไดนอครับเมื่อยปะครับอ๋อ พูดนะ
เพราะอะไรครับเพราะอะไรอยู่
เสียเบ้อันนี้เจ้าของหน้าเพิ่นดอกนี่เสียสีม่วงๆนี่ อืม อันนี้ไอ้ ไม่เสียกได้ครับนี่ จ้างเขา
อันนี้คนบ่ฮักดีบอกไปโลด
จ้างเงิน เขาเจ้าตัด อัน เสาเท่าไหร่ก่อนลุง เขาเจ้าตัดเสาเท่าไหร่ก่อนนี่
สี่สิบต้นละสี่สิบ
ต้นละสี่สิบบาทเนาะ
หนึ่งร้อยสี่สิบ
ความสูงนี่
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรร้อยเจ็ดสิบห้า
ร้อยเจ็ดสิบห้า
ร้อยเจ็ดสิบห้า
ร้อยเจ็ดสิบห้าเนาะ ครับ อันนี้ เสียเบเรามาไถไว้ด้วยนี่ไถดาไว้ครับ ขาหงาไว้ นี่ก็ มาเบิ้ง ครับ รอบๆครับรอบๆคลองไส้ไก่ ขุดลงไปเท่าไหร่ครับลุงครับนี่
เมตรครึ่ง
เมตรห้าสิบนะครับ
กว้างสองเมตร
เอาแมคแมคโครไงเนาะ กว้างเท่าไหร่ลุง
กว้างสองเมตร
กว้างสองเมตรเด่นเขาเจ้าคิดทั้งทีครับนี่เขาเจ้าคิดแบบนี้กว้าง สองเมตรนี่ครับลึกลงไป หนึ่งจุดห้านะครับ เป็นไงครับอาเบ้เมื่อยปะ โอ้ขาเป็นตะกะแตนแล้วพะนะ อันนี้ก็สิล้อมนะครับ นี่ล้อม ข้างนี้ก็สิเป็นป้านันแดนเพิ่นด้วยนี่ครับแดนเพิ่น นี่ ที่แล้วนี่มานี่มาเฮ็ดปั๊มโซลาร์เซลล์ครับมาเฮ็ดปั๊มโซลาร์เซลล์ไว้อันนี้บดครับนี่ บดแล้วก็เลย น้ำบ่ไหลครับโซลาร์เซลล์บ่เฮ็ดงานนะครับ นี่ครับ น้ำเบิ่งน้ำครับ อ่า ตาเมษาเด้อนี่ครับนี่ ตาเมษา น้ำไปใส่มาเบิ่งกันครับ คุณภาพของน้ำ ปึ๊บ ได้ซ้ำนี่ครับ <laughs> น้ำน้อยมากนะครับน้ำน้อยมากเลย กสีล้อม ประมาณ เอ่อสี่สิบคูณ อ๋อ ยี่สิบคูณยี่สิบ อ๋อสี่สิบคูณสี่สิบเมตรนะครับ คลองไส้ไก่อีพอแล้วเห็ดไว้ นี่ครับ อันนี้เสา กสิเฮ็ดแดน ปาเกตแดนนั่นเจ้าของหน้าเพื่อนผู้หนึ่ง เมื่อยบ่ครับใหญ่เอ้ย บ่เมียติใครอยู่ได้เนาะบดเนาะ ครับ อืม แปลนเลยพุ่นเราเคลียร์ คันเพื่อนเจ้ามาตัดไอ้ต้นตะโกครับ มันขามมาหน้าเฮา เฮาเฮ็ดเองดอกบ่ให้บ่ให้เพิ่นยากดอก เฮาก็เคลียร์เอาเองเลยไม่ให้เพิ่นยากนำเนาะ อันนี้เพิ่นก็ขุดไว้แดนของเพิ่นดอกของเพิ่นครับนี่ นี่ครับมาเฮ็ดบ่ายสองครับนี่แป๊บเดียวครับนี่ รวมแรงรวมใจกันข้าวเดียวเลย หน้าที่ของไผของมันเนาะ เมียพยาบาลเอื้อยผมแล้วมาซอยอืม ลูกพี่ลูกน้องมาซอยกันครับ ผู้จัดการเดี๋ยวเพิ่นจะมาตรวจผู้จัดการมันก็ที่ปรึกษาเนาะ ผู้จัดการกับที่อันพี่สาวผม คันที่ปรึกษาคืออีพรอ่ะ อืมผู้มาสั่งการแต่ว่าให้เฮาเฮ็ดแล้วก่อน จังค่อยบ่ยากเฮา อืม บ่ต้องมาแก่บอกเมียแล้ววางสิแล้วเนาะ ครับนี่ก็เป็น รถไถใส่สาลี่นะครับไดลี่มา ขนเสามาแต่พูนครับ พูนครับ ไอ จ้างข้าเจ้าครับเมื่อกี้ที่บอกนะครับ ร้อยต้นครับ เสา หนา นี่หนา หนาสาม หนาสามหนาสี่ สามคูณสี่ครับ อืม นี่ครับอีพอเราเห็ดใส่ไก่คล้องใส่ไก่อ้อมไว้ เป็นตัวผักน้ำเนาะ บรรยากาศกะ ดูดน้ำ ลงนี่ครับให้หน้านี่ครับนี่ ตรงนี้ก็ ประมาณสิบหกไหลครับ สิบหกถึงสิบเจ็ดไหล ก็ตรงนี้ก็ประมาณไหลหนึ่งก็เทสไปแล้วเนาะไว้จะเก็บน้ำ ตรงนี้ก็ แพนไว้ว่า สิปลูก ต้นไม้นะครับเฮ็ดเป็นคลอง สิปลูกฝรั่งก็ได้หรือว่าจะปลูกพวก สะเดาทวาย
ถ้าฝนตกวันนี้มันได้นี่เย็นช่วยช่วย
อืม บักม่วงก็ได้ครับ
บ่ร้อนมันบ่มีลมมีแต่ตกคือฝนเทียบันนี่
อินทผลัมก็ได้เนาะ อืมถ้าเมื่อยก็เศร้ากันเด้อเอ่ยเด้อ
เออเมียก็เศร้า
นี่ลุงพี่ชายผมครับนี่เมื่อยบ่ครับ
โอ้ยบ่มีเป็นไดดอก
พบบันไดเห็นบ่
อืม
ขึ้นหน้ามืดเลยเนาะ
มันมันวิ่นหน่อยหนึง
นี่ครับนี่
อี
พี่ชายผมพี่ใหญ่ผมนี่หกสิบแล้วเด้นี่ ยังว่าซอยน้องนี่โอ้คักอยู่
ทวนทวนด้วยแล้ว
นั่นเจ้าของหน้าดอกเห็ดมันกระมูเจ้าของหน้า <laughs> สำบายคือผมเหรอวะผมว่า หาตะป้องขาด บัดนี้ถือใจบ่ว่าแต่มีผู้ทายผู้ทายผู้ทายเหรอเด้อ เศร้าทายติ นี่แหละครับกับประมาณนี้เนาะ ก็สิล้อมตอนนี้ก่อน
ผู้เฒ่าเราอ่ะ
ทางนี้ก็ดีถ้าฝนตกก่อนนะครับมันมันในขุดบ่ได้ขุดหลุมบ่ได้ครับอืมทาสองด้านตรงนู้นครับ ฝั่งนู้นกับตรงนี้ครับอันนี้ด้านตั้งแต่น้ำทิศใต้อันนี้ด้านทิศตะวันตกครับ อ่ากะว่า ฝนมาอีกรอบนึงก็สิได้ก้นได้ แต่ว่ามือนี้กับมืออื่นนี่ก็ สิล้อมสองด้านก่อนครับด้านทั้งทิศเหนือกับทิศตะวันออกนะครับเนาะ เพิ่นว่าใส่ลวดจักสองเส้นกับพ่อค่ะนะ ใส่ลวดจักสองเส้นกับพ่ออืม นี่งามครับนี่โอ้ เฮ็ดเหลี่ยมงามครับเสียดายครับน้ำน้ำไหลบ่ออกครับน้ำขุดขนาดขุดลงไปหกสิบเมตรแล้ว แต่ว่า บ่เจอบ่อมันครับบ่เจอบ่อน้ำ เดี๋ยว สร้าง สร้างนี่เนาะกับทีมงานเรานี่สิมาขุดให้ใหม่สันว่าเพิ่นว่าสิไปเจาะทางพุ่นครับเพิ่นมาตรวจที่แล้วเพิ่นมาตรวจทางต้นต้นเสือกพุ่นครับฟังทางพุ่น อืมแถวพุ่นครับ ว่ามีน้ำสิมาเจาะให้ใหม่ กันเจาะทางพุ่นเขาก็เททอเดินมานะทอเขามาใส่คลองใส่ไก่ไว้ครับมาเก็บน้ำไว้ อืม ปีนี้ก็ตั้งเป้าอยู่เด้อืมเขา เขาก็ได้เยอะครับได้ราคาอยู่เนาะตอนนี้ก็เอื้อยตอนนี้เขาราคาเท่าไหร่เอื้อย
สิบห้าบาทจ้า
เขาเขาเหนียวติ
จ้าข้าวเจ้าข้าวเจ้าข้าวเจ้าวันนี้
เขาเจ้ามะลิ เจ้ามะลิสิบห้าบาทเนาะ
ห้าบาท
โลสิบห้าบาทกับตันละหมื่นห้า
แมน แมน
ครับ ข้าวเหนียวเท่าไหร่
ข้าวเหนียวไม่แน่ใจนะสิบสี่บาท
เออ ถ้าตอนใหม่ๆตอนเกี่ยวใหม่กับสิบสองเนาะ
สิบสอง
อ่าสิบสองสิบสามครับได้อยู่
สิบสามกับสิบเอ็ด
อืม
เกี่ยวไหมอ่ะ
เกี่ยวใหม่ตอนที่ว่าเดือน
เดือน
ธันวาเนาะ
ธันวา
อ่าเดือนปลายเดือนธันวาปีใหม่ครับกับสิบสองสิบสามบาท
พฤศจิกาธันวาแต่มันได้สิบเจ็ดบาทสิบสองบาท
ตอนนี้ก็สงกรานต์ก็ เข้ากับราคาก็ ขึ้นมาสิบห้าบาทครับสิบห้าบาท มาลองเบิ่งครับว่า ผล <laughs> ของการ ทำงานโครงการโปรเจกต์นะครับว่า จะได้ผลปันใดนะครับ ถ้าเบิ่งก็อีกประมาณ สี่หาเดือนก็ต้องเห็นผลแล้วครับเนาะ อันนี้เห็นปะ มาซอยกันข้าวเดียวครับ วันนี้กับมืออื่นกับสีมาล้อมลวดหนาม เอาจากสามเซนงามกับสามเซนงามเลยอืมสองเซนมันห่างผลเนาะ ถ้าเทียมันนั่นเดี๋ยวงัวสิปีนงัวสิเข้ามาคอกอีกได้งามเดี๋ยว เอา วันนี้ก็ซ้ำนี้ครับ ขอบคุณครับ เก้า ที อาร์ Channel ครับสวัสดีครับ เป็นไงลุงเรียบร้อยป่ะครับ เรียบร้อยเลยใช้เวลา หนึ่งมือหนึ่งเต็มๆโอ้นี่ครับได้มาตรฐานเลยครับนี่
หนึ่งวันเต็ม
ใส่อันลวดหนามจักเส้นครับลุงสรุปแล้ว
ๆสาม
สามเส้น
สามเส้น
เออ บัดนี้ใส่จะจะจะโคดครับ
สี่เส้นนะ
อ๋อใส่สี่โคดเนาะโคดหนึ่งนี่ร้อยสิบสามเมตรดิ
ร้อยสามเมตร
ร้อยสิบสามเมตร
หกสิบ
ก็อีก
ใช่ทั้งหมดมัน สามนั่นแหละ
อืม ครับได้สามเส้นนี่ วางสามเส้นกันกัน กันง่วครับ กันง่วกันคนว่าได้ดอกกันง่วครับนี่เรียบเรียบร้อยแล้วมาเห็นว่านนี่ เห็นว่านบ้านเทียงเนาะ บ้านเทียงกับเรียบร้อยแล้ว เป็นไงลูกโอเควะ เออนี่ลุงผมแล้วนี่โอเคแล้ววะ หกสิบแล้วก็ยังมาซอยน้องนุ่งอยู่ปุ่น ผู้จัดการไง
หกสิบจะซื้อหรอ
เรียบร้อยดีปะ ไปต่อปุ่นพะนะโอ้ยหลายถุงเนาะ ฟ้าห้องคึมคึมอยู่ครับปุ่นนะ
ตั้งฝนก็ตกว่าฟ้าห้อง
อันนี้ก็เรียบร้อยครับนี่ ไปเบิ้งไปเบิ้งเอา ไปเบิ้งครับ
มานี่ก็ได้
นี่ครับ
โอ้ยเอาไปแบบผู้เดียวก็ได้
โซลาร์เซลล์ยูฟูนครับ มาหน่อย เรียบร้อยดีนะครับได้มาตรฐานอยู่ ก็สิพอใจอยู่ดอกเจ้าของหน้าเนาะอืมของหน้าพอใจอยู่ มื้อนี้ก็เรียบร้อยครับอืมถ่าถ้าฝน ถ่าฝนมานะครับเพราะว่า ปั๊ม เจาะบาดาลบ่บ่มีน้ำครับเพิ่นสิมาแก้ให้อยู่รอบที่สอง นะครับรอบแรกก็มาแก้เป็นหกสิบเมตร มาแก้เป็นหกสิบเมตรก็ไหล ไหลอยู่ครับไหลอยู่อืม น้ำสองมากก็ไหลประมาณครึ่งชั่วโมงครับไหลเครื่องทอเนาะ ไหลเครื่องทอครึ่งชั่วโมง แล้วก็ มันก็เว้นครับ เว้น อันนี้ก็ สี่ห้าโมงแล้วครับแล้วแล้วพอดีเนี่ยโอ้กับ มือเคืองอยู่ครับมือเคืองอยู่ เรียบร้อยนี่คลองไส้ไก่อีพอเราเห็ด กาวาน้ำเราเก็บน้ำเนาะ อันนี้ทั้งทึ่งเป็นสองแถวครับนี่แถวที่หนึ่งนี่แถวหนึ่ง แล้วก็นี่แถวหนึ่งครับ สิบหกไหล อันนี้ก็เห็ดน้ำกักน้ำเนาะ ผมมีน้ำก็ใส่เสมอดีครับปล่อยน้ำเลี้ยงเลี้ยงเข่าเนาะ วิธีชาวบ้านพัฒนาการใหม่นะครับเนาะ มื้อนี้ก็ ขอบคุณนะครับ ทุกกำลังใจแรงเชียร์เก้า ชี อาร์ Channel สวัสดีครับ